แน่นอนครับว่าถุงมือติด top หนึ่ง มันได้ ห้าจุดสองเก้าสาม Attack ต่อโมเดลที่ใช้ไปเลยนะครับ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับ Tower of Fantasy และในวันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ในการอัพอุปกรณ์เพื่อที่จะเพิ่มค่า ดี พี เอส ให้กับเราสูงถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แบบฟรีๆเลยนะครับ แต่คำเตือนนะครับขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเทคนิคนี้จะทำให้ค่า Defense หรือความถึกของเพื่อนๆนั้นลดลงสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้สนตรงนั้นเพราะเพื่อนๆแบบว่าเออใช้ skill หลบได้อยู่แล้วอะไรก็ว่าไป เทคนิคนี้ช่วยได้แน่นอน มันจะทำให้เพื่อนๆเล่นได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับ และขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าทั้งหมดนี่นะครับก็มาจาก Reddit post นี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งอัปเกรดที่ผมหมายถึงไม่ใช่การตีบวกดาวนะ เพราะอันนั้นมันเป็นอะไรที่ อาร์ เอ็น จี random มากๆ และอะไรพวกนี้ผมก็เคยอธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับก็จะลงเนื้อหาไปที่การตีบวกไอ้ตัวเลขนี่แหละ ว่ามันต้องอัพยังไงเพื่อที่จะทำให้เราสร้าง damage ได้รุนแรงและคุ้มค่านะครับ ซึ่งใน Reddit post post นี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมาอ่านจริงๆ เพื่อนๆจะเข้าใจเลยนะครับว่าการอัพไล่เลี่ยกันทั้งหมดอ่ะมันไม่ได้ช่วยทำให้เราทำ damage ได้ดีขึ้น มันทำให้ overall ของเราหรือโดยรวมของเรามันดี แต่ว่า damage มันไม่ได้สูงขนาดนั้นถ้าเทียบกับเทคนิคต่อไปนี้นะครับ ที่ผมกำลังจะอธิบายนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับอ้างอิงจากการที่เขาได้ทำการคำนวณนะครับว่าแต่ละชิ้นที่เขาอัปเกรดไปนั้นมันคุ้มค่าขนาดไหน มันได้ Attack คืนมาเท่าไหร่ต่อโมดูลที่ใช้ไปนะครับ โมดูลก็คือของที่เราจะต้องใช้เพื่อที่จะอัปเกรดอุปกรณ์นั้นๆนะครับ แน่นอนครับว่าถุงมือติด top หนึ่ง มันได้ ห้าจุดสองเก้าสาม Attack ต่อโมดูลที่ใช้ไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเกิดขึ้นนะเลเวล หนึ่งถึงห้า และใช่ครับ มันก็จะไล่ตามนี้ลงไปเรื่อยๆเลยนะ อันนี้คือความคุ้มค่านะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเอาแบบเป๊ะแบบ perfect จริงๆในเชิงของ ดี พี เอส นะครับก็ให้ไล่ตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างเลยนะ ให้ไล่การอัปเกรดไปอย่างนี้เลยนะครับ ถุงมือก่อน หนึ่งถึงห้า รองเท้า ไหล่ แล้วก็กำไล หนึ่งถึงห้า แล้วจากนั้นก็ค่อยถุงมือ หกถึงสิบ ถุงมือ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ให้ไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือจะช่วยในเชิงของ ดี พี เอส ที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบโอ้ยพี่มันดูเยอะแยะมากมาย เอาแบบคร่าวๆได้ไหม ถ้าให้อธิบายโดยคร่าวๆโดยที่แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับสิ่งที่เพื่อนจะต้องทำนะครับก็คือการอัปเกรดถุงมือก่อนให้ได้ถึงเลเวลประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นะครับ และจากนั้นก็ค่อยไล่ชิ้นอื่นให้ได้ประมาณ ยี่สิบ ซึ่งชิ้นอื่นนี่ที่ผมหมายถึงก็คือรองเท้า กำไล ไหล่และหัวนะ ไม่รวมตรงกลางนะครับ ตรงกลางนี่เอาแค่ สิบ ก่อนนะ เอาแค่ สิบ เท่านั้น และจากนั้นก็ค่อยไปถุงมือให้ถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบ นะครับและจากนั้นก็ค่อยไล่รองเท้ากำไล ไหล่ และหัวเหมือนเดิมนะครับ และหัวอยากให้เป็นชิ้นสุดท้ายนะในบรรดา Attack นะครับ เพราะว่ามันเป็นชิ้นเดียวที่มี Attack ที่ต่างจาก สาม ชิ้นนี้นะ และแน่นอนนะครับว่าถุงมือต้องก่อนเพราะว่ามันมี crit rate เนาะ crit rate ก็ถึงแม้มันจะไม่ได้เพิ่ม Attack แต่ผลลัพธ์มันก็คือการเพิ่ม Attack ทางอ้อม เพราะมันเพิ่มโอกาสติด crit ที่มันเพิ่ม damage และสุดท้ายแล้วพอเราถึง สี่สิบ ทุกชิ้นเมื่อไหร่นะครับ หรือก็คือไอสาย Attack ทุกชิ้นเมื่อไหร่ แล้วก็ค่อยมาไล่อัพพวกอุปกรณ์ป้องกันทั้งหลายแหละนั่นเองกำลังหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำ Stella Gold Plus ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านเองใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น ซึ่งทางร้านเองก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย แต่สำหรับใครที่สงสัยนะครับ อ้าวพี่ๆ อันนั้นมันก็ใช้ได้สำหรับผู้เล่นใหม่นี่ เพราะว่าเราก็อัปเกรดไปแล้วเราควรทำยังไง เราก็แก้ไขไม่ได้ ถ้าเกิดจะย่อยมันก็เสียดายเพราะมันอาวุธทอง มันมีเทคนิคลับเล็กๆ น้อยๆ จริงๆ มันก็ไม่ได้ลับหรอกง่ายๆนะฮะ ก็คือการไปซื้อพวก Find Equipment Box มานั่นเอง ซึ่ง Find Equipment Box พวกนี้ให้อุปกรณ์เขียวกับเรา เพื่อที่เรานั้นสามารถโยกย้าย stat มาอย่างอุปกรณ์เขียว และจากนั้นก็ค่อยย่อยเพื่อเอาโมเดลต่างๆ นานาของเรากลับขึ้นมาได้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็คงมีคำถามใช่ไหมฮะว่าเออพี่ๆแล้วไอ้พวกนี้มันหาจากไหน มันสามารถหาได้จาก Commissionary ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถมาแลกได้เลยนะ ตรงนี้เลยนะ Find Equipment Box แลกตามจำนวนที่เพื่อนๆอยากจะ reset นะครับ อย่างเช่นผมอยากจะ reset แค่ สาม ชิ้นนี้ ที่เหลือก็ไม่เป็นไร ก็สามารถโยกย้ายไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะ กด transfer นะครับ เอ้ย แต่ลืมล็อก อ๋อไม่เป็นไรมีอยู่ชิ้นเดียว ล็อกไว้ก่อนนะครับ เราจะได้จำได้ว่ามันคือชิ้นไหนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเรามึนนะ กางเกง transfer แล้วก็ส่วนตัว transfer พอเรา transfer เสร็จแล้วให้เรากด remove ที่เราจะ reset นะ พอ remove เสร็จแล้วเราก็มากดที่ recycle นะครับ กดไปที่ของเขียว และหาชิ้นที่เราอยากจะ recycle พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถกด recycle ได้เลย เราจะได้ตังกลับมาโมเดลกลับมาทั้งหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้กลับขึ้นมาแล้วเราก็ใส่อุปกรณ์กลับไปเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เราใช้อยู่ตามปกติ ยัดเข้าไปใหม่ อัพให้ได้ตามที่เราต้องการหรือก็คือ สิบ ผมต้องการแค่ สิบ เท่านั้น เช่นเดียวกับส่วนตัว และส่วน belt เพราะที่เหลือผมอยากจะเอาไปลงกับถุงมือ สามสิบ เออ อ้าวขาดจะสามสิบห้าแล้วอีกนิดเดียวเองอะถ้าเกิดสามสิบห้าเมื่อไหร่ก็ได้ crit เพิ่มมาเนี่ย โอเค ก็ถือว่าดูดีนะฮะ พอสามสิบห้าเสร็จแล้วผมก็คงไปอัพอะไรพวกนี้ต่อไปให้ยี่สิบห้าเนาะ ก็ประมาณนั้น เนี่ยมันอันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับในการอัพ แต่ถ้าเกิดเรามาดูที่ stat นะครับมันจะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยว่าค่า ซี เอส ผมตกลงนะครับ ซึ่งใช่ครับค่า เอช พี หายไปเยอะมากๆ ค่า Defense ด้วยอะไรก็ว่าไป แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับสำหรับ Attack และ Crit Rate นั้นเพิ่มขึ้นแน่นอน ผมไม่แน่ใจว่าผมได้โชว์ไว้หรือเปล่า เหมือนผมจะลืมนะ พอ Crit Rate ก่อนหน้านี้ของผมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่านี่แหละ ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ต้นๆ แต่ตอนนี้กลายเป็น สี่สิบห้า กว่าแล้ว ซึ่งใช่ครับของผมมันอัพมาในเชิงนั้นอยู่แล้ว มันก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นผลมาก แต่สำหรับคนที่อัพแบบไล่เลี่ยกันทั้งหมดอะไรเงี้ยอาจจะเห็นผลอยู่พอสมควรเลยนะครับ และที่แน่ๆนะครับก็มี Attack ที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือ เอช พี หายไป Resistance หายไป แล้วก็ ซี เอส หายไปนะครับ อันนี้ก็ให้ลองสังเกตดูนะสำหรับคนที่อยากจะลองอัพแบบผมนะครับอ๋อและแถมอีกเล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะอัพ Suppressor นะมันก็สามารถใช้เทคนิคนี้ในการอัพได้เหมือนกันนะ ก็คือไปอัพโดยรวมแทนหรือว่าไปอัพส่วนที่เพิ่มค่า ซี เอส ให้ได้เยอะๆแทน แล้วจากนั้นก็ค่อยมาปลดล็อกตรงนี้นะครับ และค่อยย้อนกลับไปอัพพวกสาย ดี พี เอส อะไรเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะ ใช่ มันเป็นเหมือน reverse engineer ก็ทำได้เหมือนกัน โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ด้วย และถ้ามีประโยชน์จริงๆ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กันด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ